สวัสดีครับ วันนี้ในยุคที่ ทุกคนกำลังตื่นตระหนกกับไวรัสโคโรนานะครับลุงแดงกลับมองว่าเป็นโอกาสที่พวกเราจะหวนกลับมานึกถึงเศรษฐกิจพอเพียงของพ่อหลวง รัชกาลที่ 9 ที่พระองค์ท่านทรงให้เราใช้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงทั่วโลกนำไปใช้แต่คนไทยกลับไม่ได้เห็นคุณค่าเท่าที่ควร วันนี้สถานการณ์ไวรัส COVID 19 กำลังเป็นที่ตื่นตระหนกของพวกเราทุกท่านทั่วโลก เมืองไทยเราอยู่ได้ปิดประเทศยังไงก็อยู่ได้ ลุงแดงก็เลยเริ่มที่จะมาใช้แนวทางเศรษฐกิจพอเพียง วันนี้ซื้อต้นไม้ไปจะไปปลูกต้นไม้เผื่อโดนกักตัว 14 วัน ก็ไม่ต้องกังวลใจนะฮะจะกลับไปปลูกผักปลูกหญ้า ปลูกไม้ที่อำเภอบ้านโฮ่งจังหวัดลำพูน กักกี่วันก็ได้ใช้เศรษฐกิจพอเพียงเมืองไทยเรานะครับ มีกินมีใช้ผักสวนครัวรั้วกินได้นะครับ ต้องช่วยกันดูแลสังคมกันให้ดีนะครับ ไม่ไปแพร่เชื้อให้ออกไปสู่ผู้คนโดยการที่ดูแลตัวเองที่บ้านกันนะครับ พี่น้องชาวไทยฝากความห่วงใยถึงทุกท่านนะครับ ถ้าถูกกักบริเวณ 14 วันก็จะมาอยู่ที่นี่ครับ ปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้ อยู่เมืองไทยไม่ต้องกลัวอดตายนะครับพ่อหลวงเศรษฐกิจพอเพียง อยู่ได้ตลอด โดนกักตัวทำงานที่บ้านได้นะครับ
มีมัน